มีพุทธสุภาษิตว่าสัพเพสัตตาอาหารทิติกาแปลว่าสัตว์ทั้งปวงดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยอาหาร อาหารการกินเป็นเรื่องใหญ่ไม่ใช่เฉพาะกับคนเท่านั้นแต่กับสิ่งมีชีวิตทั้งปวงด้วยปัญหาที่น่าเศร้าก็คือทุกวันนี้โลกกำลังเกิดวิกฤตอาหารทั้งอาหารไม่พอและอาหารไม่ปลอดภัยอาหารไม่พอนั้นเป็นปัญหาเก่าแต่ปัญหาใหม่ตอนนี้ก็คืออาหารไม่ปลอดภัยที่ว่าไม่ปลอดภัยนั้นไม่ได้หมายถึงอาหารคนเท่านั้นแต่ยังหมายถึงอาหารของสัตว์ทั้งหลายด้วยทุกวันนี้นักวิจัยทางทะเลพบว่าสัตว์ทะเลจำนวนมากต่างพากันกินพลาสติกเป็นอาหารเพราะพวกมันเข้าใจว่าเศษพลาสติกที่ลอยฟ่องอยู่นั้นเป็นอาหารของพวกมันได้หรือมิเช่นนั้นพวกมันก็กินอาหารขนาดเล็กที่เรียกว่าไมโครพลาสติกจนเป็นเหตุให้พวกมันล้มตายเป็นจำนวนมากล่าสุดในเมืองไทยของเรานักวิจัยก็ค้นพบว่าปลาวาฬครีบสั้นที่เข้ามาเกยตื้นจนเสียชีวิตบริเวณคลองนาทับอำเภอจะนะจังหวัดสงขลานั้นในท้องของปลาวาฬตัวนี้มีถุงพลาสติกคิดเป็นน้ำหนัก8 กิโลกรัมขยะพลาสติกเหล่านี้เองทำให้มันเสียชีวิตคมธรรมประจำวันนี้ก็คือหากเราไม่ร่วมใจกันลดขยะพลาสติกวันหนึ่งคนไทยจะกินพลาสติกเป็นอาหารหลัก